จ้า
กดละติ
<laughs> กด
สวัสดีครับพี่น้อง
จ้า สวัสดีจ้าแม่ไฝ
พี่น้อง FC แฟนเพลงแฟนคลับพี่น้องแฟนคลับ อันแม่ตึ๋มชาแนลมื้อนี้แม่ตึ๋มโทรไปเอิ้นยายไฝนะคะ
เออ
มันบ่เช้าดอกแต่ว่ามันเป็นเช้าของหมอลำหมอลำเขาก็ตื่นอาบน้ำอากาศก็หนาวหนาวพี่น้อง
<laughs> จ้า
เทิงหนาวเทิงฝนว่ามันแม่ตึ๋มโทรไปโทรหยังแม่ตึ๋มเอิ้นมากินอันนี้ค่ะ
<laughs> มากินแหนมเนืองจ้า
ถ่ายงามๆเด้อผู้ถ่ายนั่นสิมาโทษผู้อันนี้บ่ได้เด้
<laughs>
นี่ค่ะ เป็นแหนมเนืองลูกสาวเพิ่นเอามาฝาก
เอาเอาให้เออ จ้า ของลูกสาวเขามาฝากเมื่อวานนี่จ้า
เพิ่นเห็นอีหยังแซ่บๆเพิ่นก็คิดฮอดแม่ไฝเพิ่นอยากให้มากินนำ
เออ อันนี้เมี่ยงมัน แนวกินกับมันเนาะแม่
กำนันแพเพิ่นไปอั่นศรีบุญเรืองแต่เมื่อวานนี้กับเคทีแต่ซั่นมันเอิ้นมากินนำกัน
เออ แม่นอยู่
แหนมเนืองอย่างดีค่ะ
จ้า
ให้แม่ตึ๋มถ่ายซะก่อน <laughs> ถ่ายเอาคลิปซะก่อนจั่งมากินนำกัน
<laughs> อันเขาเอามาต้อนมื้อวานนี่ล่ะห่อบักใหญ่ก็เลยว่ากินผู้เดียวก็บ่หมดดอกเลยคิดฮอดแม่ไฝ
ค่ะของโปรดตัวนี้
เออ เขาเอามาต้อนแม่ว่า
ผักนี่ก็เป็นผักอัน
โอ๊ย
ผักสะระแหน่เก็บอยู่สวนแม่ตึ๋มมาเติมนำเด้พี่น้อง
คันสิเอามากินนั่นก็สิกินผู้เดียวบ่หมดก็เลยคิดฮอดแม่ไฝกำนันแพเพิ่นหั้งบ่อยู่เคซี่เพิ่นเมียบ้าน
เพิ่นบ่อยู่ เพิ่นไปอันนั้นเพิ่นไปศรีบุญเรืองพู้นน่ะบ้านเพิ่นพู้นน่ะ
เออ ก็ฮักหมดซุผู้ซุคนล่ะกินอยู่บ้านแม่ตึ๋มนี่ล่ะจ้า
ค่ะ
แม่ไฝเลาก็ดีมีหยังเลาก็เอามาสู่กินยามเลาได้มีมาก็ได้แม่ตึ๋มมีแม่ตึ๋มก็ฮอดคิดฮอดเลาก็เลยเอามาสู่เลากินคือกันจ้า ลูกสาวซื้อมาฝากกินได้จั่งสิหมดเนาะตาเลิศเลาก็ว่าเลากินบ่เป็นเนาะ แนวผู้เฒ่าเนาะแม่
เอ้า เขาเลิศบ่กินติแม่
เลากินบ่เป็นดอกเลาว่ากินโลดว่าซั้น ก็มีแหนมเนืองแหน่มีมื้อนี้แกงปีตั่วแกงปีไสบุแต่ว่าบ่ทันเอาออกมาเออ นี่แกงปีใส่ปลาข่อใหญ่ตั่วนี่จ้า แม่ฝอยเราก็ได้กินคำเดียวทันได้อืนอยู่เลาแซ่บบ่บุ <laughs>
กินไผกินมันซะก่อน
เออ
เพราะว่าบ่มีผู้ถ่ายคลิปให้บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานำ
เนาะ กินโลดแม่
เดี๋ยวแม่จะมากินทีหลัง
เลยบ่ได้กินนำกันติ อืม
เดี๋ยวนี้เขาบ่ให้กินนำกันใกล้กันดอก
เออ มันโควิดติ
กินไผกินมัน
โต๊ะมันก็นั่งห่างห่างกันอยู่ดอกบ่มีคนดอกแม่ตึ๋มก็ขายของนี่ล่ะแต่ว่าหม้องนี้หม้องกินข้าว
แม่น
ก็เลย
มาอีกแล้ว
อยู่คนละส่วนจ้า
ถ่ายไปซะก่อน
เฮ้ย
ถ่ายคลิป
อืม
น้ำจิ้มแซ่บๆแม่
แซ่บบ่
แซ่บ
เจ้าเห็นบ่บักพริกดิบอยู่หั้นแม่
แม่ตึ๋มเลามีหยังเลาก็อยากให้กินเลาก็โทรไปเอิ้น
เออบักพริกดิบมีเดะเห็นบ่บักพริกดิบน่ะกระเทียมหมู่นั่น พี่ๆข้อยเทใส่สิเห็นบ่เออนั่นล่ะ แซ่บอยู่จักแม่นหยังแหน่เดะล่ะหาแนวจั่งซั้นหนิแม่นหยังแหน่นี่แม่นี่จั่งซี้
บักเฟียง บักม่วง
โอ้บักม่วงก็มี
บักม่วงบักเฟือง กล้วยดิบ
เทิงกล้วยดิบ
บักพริก
โอ
บ่อ้าวคือบ่เห็นกระเทียมปกติสิมีกระเทียมมานำเดะ
้ มีข้อยเทลงนั่นนั่นนั่นเห็นบ่แม่นั่น
ค่ะกระเทียมเครื่องเคียงมันขาดบ่ได้เลยก็คือกระเทียมนี่ล่ะบักพริก
เออเทลงหั่น อืม เออกระเทียมมันหั่นล่ะ
เออแหนมหมูเบิ่งกล้องได้ล่ะมันอันนั้นบ่
เออแซ่บอยู่อันนี้บ่ทันได้เห็นคนเห็นแต่แนวกินเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มาเด้อผู้ใดอยากนำแม่ฝอยแม่ตึมนี่
อืม มาๆๆค่ะ
มากินแหนมเมียงจ้า ลูกสาว เขาเป็นซุงเขามายามมื้อวานนี่ เขาเลยซื้อแหนมเมียงมาฝาก
แต่ว่าผักสะระแหน่สวยๆนี่เก็บจากสวนแม่ตึ๋มนี่สวนอยู่หลังๆบ้านนี่ค่ะพากันไปเก็บเองนะคะ
จ้า เก็บมากิน
ผักปลอดสารพิษจากสวนแม่ตึ๋มค่ะพี่น้องไผอยากอุดหนุนร้านแม่ตึ๋มก็มาค่ะ
อืม <laughs>
ร้านแม่ตึ๋มก็มีทุกอย่างคือเก่าหั้นล่ะมีตั้งแต่ผักกะแยงผักกะแยงผักคันจองเป็นต้นไปค่ะเอา
เออ
บัดนี้สิเอาผักสลัดห่อดอก
<laughs>
ผักสลัดห่อ <coughs> เอาผักสลัดห่อก็ได้ครับพี่น้อง
อืมผักสลัดห่อก็แซ่บอยู่
แม่น
อืม
บักพริกนะคะกระเทียม
เออ
จั่งซี้นะคะแล้วก็เอาน้ำจิ้มใส่
เป็นตาแซ่บบ่แม่ เอาปุ้มใส่ปากดูเป็นตาแซ่บบ่
เอาน้ำจิ้มใส่ก่อนจั่งซี้ค่ะ
<laughs> คำใหญ่ๆโลด
ค่ะ
พู้นน่ะ โอ๊ย กินเป็นตาแซ่บแท้บาดนี้ เต็มพุงแก้มพอดี <laughs> เว้าบ่ได้เลยเนาะแม่
อืม
กำลังสิยำอื้อว่าซั้นเลาว่า <laughs> ผู้พากย์ก็สิน้ำลายไหลนำแหล้ว
เดี๋ยวจักหือก็หือล่ะค่ะ
<laughs> แซ่บคักเนาะแม่
อืม
เอามาไลฟ์สดซะไปไสผู้กล้องตากล้องข้อยก็
ขาคันขากล้องมีก็เอามาตั้ง
สิมาตั้งให้เจ้าไลฟ์สดให้เขาเบิ่งอยู่เป็นตาแซ่บเขาสิคอมเมนต์ให้เจ้าอยู่ เออ อันนี้ได้4 นาทีแหม
จ้ะ
มันได้จัก5 นาทีสิถ่ายใหม่ให้แล้วไลฟ์สด อันนี้แม่ตึ๋มก็อยู่นี่ล่ะอยู่ที่เลานี่ล่ะแต่ว่าหั้นบ่ทันได้กินให้เลากินก่อนมันบ่มีขากล้องตั้งก็เลยถ่าย
ค่ะ ของหนูมันหลายคลิปแล้วมื้อนี้น่ะ
เออ เออ
หนูถ่ายหลายคลิปแล้ว
เอิ้นเลามากินเป็นตาแซ่บคักก็เลยเอิ้นเลามากินบ่แม่นเงี่ยนกินเดะมันก็เริ่มกินเดะนี่จ้า
ค่ะ แม่นแต่ว่ามานั่งกินพร้อมกันบ่ได้มันเลาอยากได้คลิปให้เลาอยากถ่ายคลิป
เออ
มันบ่มีขาตั้งกล้อง
<laughs> เดี๋ยวสิไปหาขาตั้งกล้องมาให้เลาถ่ายก่อนเนาะ
เดี๋ยวกำนันแพก็สิมาให้อีกล่ะว่ายากตั้งแต่นำถ่ายคลิปบ่ได้กินบ่ได้หยังเดี๋ยวกำนันแพสิมาจ่มให้เดะ
<laughs> เอาสวัสดีเด้อแม่เด้อเดี๋ยวสิไปหากล้องมาขากล้องมาตั้งใหม่สวัสดีจ้าแซ่บเซิ้นแซ่บเด้อแซ่บแม่ตึ๋มแฟนเพจเด้อนี่จ้าจะไปลงแฟนเพจเด้อนี่จ้าเด้อขอบคุณมากจ้า
ถ่ายคลิปคนให้เบิ่ง
<laughs> สิมาถ่ายต่ออีกแล้วพี่น้องเอ้ยว่าหันคนมาซื้อของแม่ตึ๋มไปขายของพุ่นน่ะ
ร้านค้าก็ธรรมดานั่นล่ะค่ะ
<laughs> คำบักใหญ่ติแม่แซ่บแล้วไปอยู่นี่
เออ
แซ่บอยู่ให้ว่าแซ่บแหน่แต่ดีใจในผู้เอิ้นมากินนั่นคันว่าบ่แซ่บบ่เป็นตาเอิ้นมากินนี่เนาะแม่
ข้าวปุ้นก็มีค่ะพี่น้อง
อืม แซ่บหลายอยู่ดอกเลาบ่ทันได้กินข้าวงายเลยเอิ้นเลามากินนำแม่ไฝก็ได้เลาก็อยู่ใกล้ๆนี่ล่ะสำนักงานหมอลำก็ได้จ้า
อืม
พอจักเม็ดนั่นแม่สำนักงานหมอลำกับบ้านข้อยนี่หึ
จักบ่ได้วัดเบิ่งจักเทื่อ
บ่ได้วัดเบิ่งจักเที่ย
<laughs> ก็เลยบ่รู้จักว่าจักเมตร
<laughs> บ่พอกิโล <laughs> ทางนั้นก็สิครึ่งโลติ
บ่ได้ชั่งเบิ่งจักเทื่อแหมค่ะพี่น้อง
เออ ก็อยู่ใกล้ๆกันเลาก็ถีบจักรยานมาลางมื้อเลาก็ขี่รถจักรยานลางมื้อเลาก็ย่างมาออกกำลังกายลำขามานี่ล่ะ
แม่น ย่างมาก็ได้ ผู้ลางคนว่าเป็นหยังคือบ่ขี่รถยนต์คือบ่ขี่มอเตอร์ไซค์โอ๊ยย่างเอาแฮ่งได้ออกกำลังกายค่ะ
เออแม่นอยู่
บำรุงหัวใจ
เออมันหั้งเหลียวบ่เห็นซื่อๆเดะพี่น้องมันก็ใกล้ๆกันหนึ่งเดะอั่นบ้านนั่นสำนักงานหมอลำเสียงวิหคก็ได้นกพงศกรก็ได้ เอาแม่มื้อนั้นข้อยไปสุวรรณแหมเพิ่นโลดถามข่าวหัวหน้านกถามข่าวหมู่เจ้าอยู่ เพิ่นไปเบิ่งในคลิปอยู่เพิ่นว่า
อืม
คนก็รู้จักหมดทั่วโลกเนาะแม่เนาะ
จ้า
หมอลำเนาะมันคนดังอยู่ แม่ไฝเลาก็คนดังอยู่
บ่ดังปานใดดอก
ดัง
พอไปพอมานี่ล่ะ
เออถือว่าดังอยู่ อันนี้เลาก็บ่ได้แต่งตัวเป็นหมอลำเนาะเลาก็กินข้าวกินน้ำธรรมดา
พอพี่น้องรู้จักนี่ล่ะ
เออ เลาก็เป็นหน้าเลานั่นล่ะแต่ว่ายามเลาขึ้นฮ้านหมอลำเลาก็ แต่งตัวเลาก็ผู้งามผู้สวยไปจั่งหนึ่งอันนี้ก็สวยธรรมชาติ
เป็นหน้าอีกจั่งหนึ่ง
อืม
เขาบ่เอาบักพริกเคี่ยให้ติแม่บักพริกอันนั้นให้ติบักพริกสวนให้ติ
พริก เอาบ่อันเด้มีบ่นั่น
มีบ่ มีอยู่
เดี๋ยวข้อยสิไปเรียกมาให้กินดอก
บ่ส่ำนี้ก็พอแล้วมันหั้งฉ่ำน้ำ
เออ ข้อยเอาใส่ตู้แช่ไว้เนาะมื้อคืนนี่แม่แต่ผักสลัดอันหยองๆเขาเอาให้นั่นน่ะ
ใส่ตู้เย็น
ข้อยเอาถิ้มหมดมันเละ
อืม
ข้อยลืมเอาไปใส่ถังน้ำแข็งข้อยไปเอาใส่ตู้แช่เนาะ ลูกสาวล่ะเขาเอามาต้อนเขา คิดว่าจั่งใดจั่งซื้อแหนมเนืองมาฝากเขามาแต่อั่น ไปหาดูงานอิหยังเขาล่ะ เขาขายประกันอยู่อั่นบริษัทโตเกียว เดี๋ยวนี้เขาก็ได้เป็นอั่น ผู้จัดการภาค เขาก็เลยออกมายามแม่ แม่ก็ดีใจอยู่ดอกที่เขามายามแม่นเขาบ่เอาหยังมาให้เขาเอาแนวกินมาต้อนแม่ก็ดีใจแล้ว โดนโดนเขาบ่มาจักเที่ยดอกปีนี้เขาก็มา ลูกสาวก็ได้ ก็ผู้นั่งกินข้าวอยู่นั่นล่ะเฮ็ดคลิปให้แม่ตึ๋มก็ได้แม่ไฝนี่ล่ะเอิ้นชื่อเลาก็บ่อยากถูก
ลูกสาว เอามาให้ก็คือเอิ้นแต่แม่ไฝมากินแต่บัดนี้
เอ้าเขาเอามาให้สองห่ออยู่ห่อหนึ่งก็เอาต้อนผู้ลูกสาวหนึ่งเพิ่น
อืม
แม่ตึ๋มก็เลยเอาไว้ห่อหนึ่งห่อหนึ่งก็กินบ่หมดดอกเราสองคนแม่
จ้า
ห่อนั้นก็ให้เขากินไป
อันนี้ถ้ากินถ่ายคลิปให้แม่ตึ๋มเด้อนี่เด้อ เราอยากถ่ายคลิป
<laughs> เออ
คันเลาบ่ห่วงถ่ายคลิปก็สินั่งกินนำกันนี่ล่ะ
<laughs>
มาค่ะได้จักนาทีแล้วนั่นคลิปนั่นน่ะ
เออ 3 นาทีอันนี้แม่
เอาอยู่ ถ่ายไปอีก
เออ
มาตัดต่อให้
แซ่บบ่เดี๋ยวนี้แม่
แซ่บ
ของกินก็มีหลายอย่างอยู่แต่ว่าก็กินมักกินอันนี้เนาะบักขามหวานก็มีพู้นตั้งอยู่พู้นเห็นบ่บักกล้วยหมู่นั่น
แม่น
บักขามหวานก็เขาเอาเหล้ามาให้นั่นมื้อวาน
ผักอันนี้เก็บมาจากสวนแม่ตึ๋มเด้อพี่น้องเนี่ย
เออ
งามงาม
อันนี้เขาเอิ้นผักหยังเจ้าว่าแม่เออผักสะระแหน่เอิ้นคือกันบ่พี่น้องกับบ้านเรา
สะระแหน่
ภาษาไทยเขาเอิ้นผักอิหยังแหล้ว
สะระแหน่
ติเอิ้นผักสะระแหน่คือกัน
จ้า มีอันนี้ล่ะที่เอิ้นคือกัน สะระแหน่ล่ะเอิ้นคือกัน
เออแม่นอยู่
ผักบัวจังผักคนไทยจะเอิ้นหอม
ต้นหอมติเออ
ต้นหอม บ้านเฮานั่นเอิ้นผักบัว
ผักเออ มันมีผักหลายอย่างอยู่
คนไทยก็เอิ้นหอมแดง
จ้า
หอมแดงหอมหัวใหญ่
เออ มันมีผักอันสะระแหน่
ผักชีจังผักชีก็เอิ้นคือกัน
เออผัก
ชีลาวชีไทยคือกัน
เออที่ลาวที่ไทยคือกัน อันนี้ก็มีผักชีอั่น ผักชีไทยผักสะระแหน่ผักกาดผักสลัด
หน้าแม่ตึ๋มนั่นปลูกฮอดผักขายเด้อพี่น้อง
อืม
ผักกะแยงเลาก็ปลูกขายเองเด้อฉันสิบอกให้
อันนี้เป็นน้ำหยังแหน่บุหลายน้ำมันมีอีกอยู่เดะน่ะแม่ถุงนั่น
น้ำจิ้มอันนี้แซ่บ อันนี้น้ำจิ้มเปรี้ยว
จ้า เดี๋ยวเด้อพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็กินอยู่ในบ้านแม่ตึ๋มนี่ล่ะขายของหม้องนี้นั่งกินข้าว น้ำจิ้มมันหมดเลยสิออกไปเอามาให้เลาจักหน่อย น้ำจิ้มก็หลายอยู่ อันนี้คือครัวแม่ตึ๋มนี่ล่ะจ้า พู้นเหลียวไปทางนอกเห็นบ่ป่าบักนาวพี่น้องเอ้ยมีแต่แนวกินแนวซื้อแนวขาย <laughs> อันนี้เลานั่งอยู่ทางหลังเลยถ่ายทางหลังเลาซื่อดอกจ้า เอาแม่เตยออกมาน้ำจิ้มมัน ถุงบักใหญ่ตัวเขาเอามาให้ พู้นแหล้วหน้าบ้านแม่ตึ๋มไปทางนอกพู้นแหล้วหนทางพู้นแหล้วมากินข้าวอยู่ในเรือนนี่ล่ะจ้า น้ำจิ้มหมดถ้วยน้อยหนึ่งแล้วเลาว่าเลาแซ่บ แต่เลาเอามาเทใหม่ ถุงบักใหญ่เดะแม่อันนี้เขาเอามาให้เบิ่งแหน่
แซ่บอยู่
เออ น้ำจิ้มมันถุงบักใหญ่ ข้อยว่าเทใส่ถ้วยใหญ่หลายข้อยซังมันเคียงใส่ถ้วยน้อยน้อยเอาจ้อแอ๊แกะ
จั่งซี้แหล้วมันจั่งเป็นตารัก
เออ กินลงไปบัด
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมีหน้าที่มานั่งกินให้เพิ่นเด้อค่ะเพิ่นเอิ้น
<laughs> เออ
คันบ่มาก็แม่เนาะ
ผู้ใดอยากก็มาเด้อจ้าอยู่บ้านแม่ตึ๋มนี่ล่ะ
เคยอยู่เคยกินนำกันมีหยังก็เอาสู่กันกินยามแม่ไฝไปลำได้อันนั้นอันนี้แม่ไฝก็มาต้อนเลาอยู่
เอออยู่บ้านดอนแคนนี่ล่ะ
บ่แม่นมากินแต่นำเลาอย่างเดียวดอก
เออ กินก็บ่ว่าหยังก็รักเลาคือเก่านั่นล่ะ
เออ
มีหยังก็เอิ้นเลามากินอยู่โทรเลาก็รับอยู่ดอก โทรเลาก็รับปั๊บโลดดอก
หลับอยู่คันบ่นอน
เออ <laughs> คันบ่นอนติ
คันนอนหลับก็ลุกขึ้นมาด่าซะก่อนจั่งนอนต่อ
<laughs> บักหลงอั่นตื่นแล้วไปแล้วแม่
ไปนาแล้ว
ไปนานำพ่อไทแล้วติ
กินข้าวแล้วไปนาแล้ว
เออ เอาได้ 6 นาทีแล้วเด้นี่แม่
พี่น้องมาเด้อค่ะ คำนี้แหละก็พอละแม่
คำสุดท้ายแล้วติ <laughs> พุ้นน่ะ
แซ่บค่ะ
เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง แม่นบ่
คำส่งท้าย
แหนมบักใหญ่พุ้นน่ะ ผักยังได้หลายอยู่ น้ำจิ้มก็เป็นตาแซ่บ อู้ เป็นตาแนวเป็นตาแซ่บคักเนาะ เว้ามาน้ำลายไหลเนาะแม่
อีแม่เซาถ่ายแล้วมากินบัดนี้
เออ เอา สวัสดีจ้าเด้อ จ้า ขอบคุณมากจ้า
ฝากติดตามช่องแม่ตึ๋มมาด้วยพี่น้อง กดติดตามให้แล้วแน่
<laughs> มีช่อง
สับข่าสับตะไคร้ใบมะกรูดให้แม่ข่อยแน่
เออ มีช่อง YouTube มีช่องอันแฟนเพจของแม่ตึ๋มนี่ล่ะ แม่ไฝนี่ล่ะ ลาวมาเฮ็ดให้ลงให้จ้า สวัสดีจ้า